อันนี้คือเราวิเคราะห์กันเล่นๆนะคุณผู้ฟังอย่าไปจริงจังมาก
ตอนนั้นคุณพ่อผมก็มัวภาวะพะวงอยู่กับคุณแม่ที่มีอาการเจ็บท้อง คุณพ่อผมเห็นผู้หญิง
ไม่เจอเองละ อืม ครับโอเคพอใจตรงที่ว่าเอาความลับพวกเนี้ย
สวัสดีค่ะ ไม่พูดไม่จาเลยนะคะ ก็เพิ่งจะมาสวัสดีเนาะ เพราะว่ามาถึงก็ลุยสร้างบ้านเลย สร้างบ้านตอนนี้คือปาสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็มันจะเป็น กระดาษลังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทาด้วยสีอะคริลิก ปาพาทัวร์ดีกว่านะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นมุมที่ปลาเอาไว้นั่งกินข้าว กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉากหลังก็จะเป็นบ้านของปลาที่ปลาเข้าไปอยู่แล้วก็เข้าไปนอนจริงๆนะคะ อาจจะเหมือนแบบเป็นคาเฟ่หรือเป็นห้องใต้หลังคาหรือว่าเป็นมุมส่วนตัวของปลาหรือว่าเป็นมุมอะไรที่รู้สึกว่าแบบเข้าไปปลีกวิเวกหลบจากสิ่งต่างๆ แล้วเข้ามาอยู่เหมือนเด็กคนนึงนะคะ ที่อยากที่จะมี มุมในฝันแบบนี้นะคะ พื้นนะคะปลาก็ปูด้วยพวกหญ้าเทียม อันนี้มาถึงตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่างอาจจะเห็นข้างในด้วยเนาะ มันกลัวอากาศไม่ระบายนะคะ ก็เลยให้มันปลอดโปร่งนิดนึง ก็เว้นที่ว่างให้มันเป็นช่องแบบนี้ เป็นช่องแบบนี้นะคะ มีต้นส้มนะคะ ตรงนี้เป็นหีบ คือจริงๆอะหีบอันนี้คือปาจะเอาเข้าไปเก็บไว้ข้างในบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าปายังทำไม่เสร็จเพราะว่าสีอะคริลิกหมดนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ นี่มองเข้าไปวิบรรยากาศมันก็ดู เป็นบ้านอะวิข้างในมันดูเป็นบ้านนะคะ ทุกคนดูสิ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมีต้นไม้เอามาบังๆช่วงหน้าต่างไว้นิดนึง เพราะเวลาปานอนอะ ปาจะหันหัวไปฝั่งนู้นนะคะ หัวอยู่ฝั่งนู้น เวลามองออกมาทางหน้าต่างมันจะได้แบบไม่หลอน เห็นอะไรก็คิดซะว่ามันเป็นต้นไม้แล้วกันเนาะ <laughs> ข้างบนก็จะเป็นดอกไม้ปลอมทั้งหลายนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะมีหัวกะโหลกที่พังแล้ว เป็นหัวกะโหลกปลอมนะคะ พวกเทียนต่างๆ อะไรเอ่ยนะคะ เหมือนบ้านผีสิงเลยว่าปะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มาแล้วนะคะ ข้างในนะคะปาจะทาเป็นกำแพงสีเทาๆอ่ะเหมือนปูนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะปาอยากจะได้สีน้ำตาลนะคะก็นั่นแหละมันติดตรงปัญหาตรงที่ว่าสีหมดก็เลยผสมสีน้ำตาลไม่ได้มันเลยออกมาเป็นสีเทานะคะเอาสีที่มันเหลือๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คิดว่าเอาไว้รีโนเวทที่หลังเนาะให้มันเป็นสีไม้คือปาจะเป็นให้มันเป็นสีน้ำตาลนะแต่ว่าอ่อนกว่าแบบหน้าบ้านนิดนึงแต่ก็สีนี้ก็ได้โอเคไม่เป็นไรนะคะส่วนหลังคานะคะปาไม่ได้ทา แล้วก็มีที่หนึ่งก็คือประตูไม่ได้ทาสี <laughs> เดี๋ยวค่อยทาทีหลังนะคะถ้าสีมาแล้วตรงนี้จะเป็นที่นั่งอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานประจำของปาเลย นี่แหละตรงนี้แหละนั่งที่พื้นเอานะคะก็ฟินดีเหมือนกันนะ รอยแมวแทะค่ะทุกคน แมวปาชอบมาแทะประตูอะ แต่ปาทำหนามากเลยนะประตูเนี่ยเหมือนแบบซ้อนหลายชั้นอะ โอ้มืดเลย บ้านหลังนี้นะคะแข็งแรงคือมันอยู่ได้จริงๆแล้วก็มันสวยอ่ะ ป่าใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะแล้วก็ทำคนเดียวแต่ว่าก็มีให้น้องสาวนะคะช่วยมายกหลังคาเพราะว่าปายกขึ้นไม่ไหวจริงๆด้วยกระดาษที่มันค่อนข้างหนาค่ะมันเป็นกระดาษลูกฟูกหนา5ชั้นแล้วพอมันมาต่อกันแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนักแล้วแบบซ้อนกันหลายชั้นอีกเนาะก็เลยแบบเรียกน้องสาวมาให้ช่วยยกหลังคาขึ้นไปนะคะแล้วก็น้องสาวปาก็ทำปล่องไฟให้ด้วยอันนั้นนะให้น้องช่วยเสริมนะคะ จริงๆมันมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำอย่างเช่นแบบเหมือนราวตากผ้าเล็กๆเนาะแล้วก็จะมีนกเกาะอยู่บนหลังคาหลังคาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ก็นั่นแหละค่ะงบหมดแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรแค่นี้นะคะปาก็พอใจที่จะอยู่มากๆแล้วค่ะมีความสุขแล้วก็คือปาลองนอนไป2คืนแล้วนะคือหลับสนิท หลับเยอะหลับแบบนอนแบบ10ชั่วโมงอะคือหลับสบายมากนะคะแต่ว่ากลิ่นกาวกลิ่นสีอะมันหายหมดแหละมันเอาพัดลมเป่าเอาเปิดแอร์เป่าอะไรก็คือแห้งหมดแล้วนะคะ ปาก็ค่อนข้างที่จะแบบตอนนี้ค่ะมีความสุขมากแล้วปาก็จะสิงอยู่แต่เนี่ยแหละในกระท่อมของปานะคะหรือว่าห้องใต้หลังคากระท่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เรารู้สึกว่ามันจะเป็น safe zone อีกหนึ่งที่ของเราสำหรับคนที่แพ้พวกกระดาษลังเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าบางทีมันก็อาจจะสกปรกอะไรได้นะแต่ด้วยความที่ปลาเป็นคนที่แบบด้านๆนะคะเจออะไรไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ก็อยู่ได้นะคะกลิ่นก็โอเค ว้าว รู้สึกว่าเหมือนตัวเองอยู่ในกระท่อมแม่มดอะไรอย่างเงี้ย